วันนี้นะครับเราจะมาฝึกยางยืด ท่าที่ 1 เราจะยกแขน ขึ้นไปด้านบนนะครับและดึงลงทั้งสองข้างพร้อมๆกันนะครับให้แขนตึง ท่าที่2นะครับ เราจะชูขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่แล้วเราก็จะดึงลงทีละข้าง และสลับข้างซ้ายขวา ท่าที่3นะครับ เราจะ เอายางยืดไว้ด้านหลังงอข้อศอก ลงและ ดึงขึ้นนะครับให้แขน ตึง แล้วก็สลับซ้ายขวานะครับ ท่าที่4เราจะจับยางยืดลักษณะแขนตั้งฉากนะครับ และให้เชือกอยู่ให้ยางยืดอยู่ด้านหน้าและยืดออกนะครับ ท่าที่5จับยางยืดตั้งแขนตั้งฉากไว้ด้านหลังนะครับและยืดออก นะครับ ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนหลังนะครับ ท่าที่6นะครับ เราจะจับยางยืดคล้ายๆลักษณะการเป็นฝักดาบนะครับแล้วก็ ทำท่าชักดาบขึ้นนะครับให้แขนตึง และสลับข้างซ้ายขวา ท่าที่7ท่าสุดท้ายนะครับ แล้วจับยางยืดคล้ายๆลักษณะการยกดัมเบลนะครับโดยเอาเท้าเหยียบยางยืดไว้และ ยก ยางยืดขึ้นนะครับให้ใช้แรงต้าน ท่านี้เราจะได้กล้ามเนื้อแขนนะครับ และสลับข้างซ้ายขวา แล้วก็สิ้นสุดลงนะครับสำหรับการยางยืดส่วนบนนะครับทั้งหมด7ท่า